วันนี้มาเที่ยวหนองพะแลนะคะ ให้อาหารปลา
ยังไงนะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มากับครอบครัวนะคะ ลูกสาวหลาน ปลา
สาธุนะคุณโยมนะเดินมาตรงนี้ได้เลยตรงที่พระคุณเจ้านั่งเสลียงลงมาอยู่ตรงนี้มี สวรรค์ สวรรค์ครับหัวหน้า คุณโยม
ปลาเยอะมากเลย โอ้พี่แก้วน้ำมาถึงนี่เลย
ตอนมา
ทุกทีลงไปข้างล่างใช่ไหม อันนี้อยู่บนนี้เลย
เขาแล้วมาเขาแล้วยังน้อย
ใช่ โอ้น้ำเต็มสระเลย
นี่แม่ บันไดเลยเนี่ย เอาไหนนาย
โอ้
แม่เธอถ่ายเนี่ยปลาเห็นชัดๆเลยนะ
คนเยอะมากเลยฮะ
เห็นนี่ใกล้ๆ
ปลาเห็นชัดอย่างชัดเลย
เดี๋ยวสิ นี่
กระเด็น
ดูปลากันนะคะ ให้อาหารปลาที่หนองพะแลอุตรดิตถ์
โยนนะลูกไม่ได้กินนะ อันนี้โยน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 
ปลาเยอะมากเลย
โยนโยนโยนที่
ตัวใหญ่ๆ
นายกิน
เยอะแยะเลยนะตรงนู้นอีกเนี่ยเราไปถ่ายตื้นๆเนี่ยตรงขึ้น
เห็นไหม
ปลา
หยิบเลย
ตัวใหญ่มาก
นี่นี่
น้ำเต็มสระเลยไม่ต้องลงไปเลยนะทุกทีจะลงไป 2-3 ขั้น นี่น้ำเต็มเลย
เดี๋ยวก็มีคนออกแล้วมืดแล้วโยนลูกโยน เราก็กลับทีหลังเขา
เธอถ่ายพวกฉันให้อาหารปลาเขาสิเนี่ย
เราเพิ่งจะมา
เห็นไหมเนี่ยไปยืน
ใช่หรอกมีเด็กเนี่ย
เหรออันนั้นฉันหลบอันนาย การขาไปเจียวหลบให้อาหารปลาอะ
ถ่ายน้องนายด้วย
ไม่มันเด็กมันเข้าไปไม่ได้
ไป
จับป้าไว้สิ
นกในตั้นบอกฉันไม่ใช่อยากให้ฉันอยากกิน
<laughs>
สีสีด้วย
น่าจะกินนะ
อานายเร็วๆได้รีบไปเล่นสไลเดอร์
ให้นกอุ้มก่อนสิ
นกบินอยู่ ให้นายมัน
นี่
โอ้ตัวก็เป็นโลเลย
ตัวใหญ่มาก ไหนพี่แก้วมั่ง
เอาใหม่ไป
ไม่เอาเอาหน่อยเดียว พอละ โอ้
เพลินดีเนาะ
ดีเนาะไม่ต้องลงไปข้างล่างเลยเนาะพี่แก้วเนาะ น้ำเต็มสระเลย
ข้างล่างมันมี
ทุกทีลงไป2-3ขั้นบันไดวันนี้น้ำเต็มสระเลยนะคะนี่ โอ้ วันนี้มา ดูปลากันนะคะให้อาหารปลาที่หนองพะแล มองเห็นตัวปลาเลยพี่แก้วเนาะ
อืม โอ้ ตัวละเป็นโลเลย
ถ้ามากลางวันจะเห็นชัดเนาะ อันนี้จะมืดแล้วไง
เห็นในน้ำด้วย
เลยมองไม่ค่อยเห็นตัวปลาเท่าไหร่
ทีไรก็มืดทีเลย หมดกลางคืนหรือภาพตก
ภาพคมชัดดูพี่แก้วดูปลา
เออยังเห็นปลาชัดเลย
เห็นได้ ขนาดจะมืดแล้วนะเนี่ย
มีกล้องมีไฟด้วยใช่ไหม
มันถ้ากลางคืนมืดๆจะมองเห็นชัดเนี่ยนะ ปลาเยอะมากเลยเพื่อนๆ
โอ้โห เอาไหมเอามาเอาหาให้ปลาเปล่า อ๋อจะถ่ายรูป ถ่ายรูปเองนู่นเห็นสะพานป่ะ
บรรยากาศดี
ปลาป่ะปลาป่ะ
ตะวันใกล้จะตกดินแล้วมืดแล้วนะคะ ให้อาหารปลาหนองพะแล
นี่เอาขนมปังขาวมั่งขนมปังขาวๆ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเฮ้ย
เห็นชัดเลยอะ
นะซูมเห็นตัวเลย
เออขาวๆเนี่ยเต็มเลยโอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย
เอ๊ะแต่ปลาดุกไม่ค่อยมีนะทุกทีปลาดุกอันนี้ปลาอะไรแต่
ปลานิลปลา
อ๋อ
อะไรวะเขาเรียก ปลานิลกับปลา อะไรวะปลาตะเพียน นี่ตัวใหญ่ด้วย
โอ้
อ้าวอะไรนะตุ๊กตา <laughs> เอาปากมันใหญ่ <laughs> กินไม่ได้
อ่า นู่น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 
เนี่ยตัวใหญ่มันจะงับกันอะ ตัวเล็กงับอุ้ยตัวใหญ่งับแล้ว
นู่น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 
ตัวใหญ่ เนี่ย ตัวใหญ่ปลาสวาย เพราะปากมันใหญ่ เขาทำเป็นรูปอะ
ดูปลานะคะให้อาหารปลา ที่หนองปลาแล
ไปทำอะไรตี 3อันนี้หมดมาคุยแต่หนูต้องหยุดก่อน เนี่ย อุ้ย
ตัวใหญ่มาก มากับลูกสาวกับหลานชายแล้วก็ หลานสาวนะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้กี่โมงแล้วน่ะ จะทุ่มแล้วมั้ง เนาะ บรรยากาศดี
ใส่ขยะ
อุ้ย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ไปให้อาหารปลาโน่นไปยืนตรงคุณยาย ไปยืน
มาเร็วมาให้อาหารปลาไวลูก
ยืนตรงคุณยายแหละลูกยืนเลย
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาเข้ามาใกล้ๆนี่ตรงนี้มาข้างหน้านี่
ตีเลยเหรอ ตีทำไม
เร็วๆคุณยายรอถ่ายอยู่ โยนเลย
ไป
โยนเลยโยน
เข้าไปใกล้ๆก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยยืนตรงนี้ก็ได้ลูกเออยืนตรงนี้เออแล้วก็ให้โยนไปไกล
มาใกล้ๆเดี๋ยว นี่ มากินอาหารเร็วๆ
เออไหนมาต้องสวยปะ ตรงน้ำไปเครื่องเล่นว่างพี่น้ำไปเครื่องเล่น เพิ่งเอามาใช้เพิ่งมาใช้ไง ตอนเย็นเลยอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ๆ
ไม้มองแม่ กูปีนเลยยืนเฉยมองแม่ก่อน อยู่นิ่งปาก มอง เอากล้องพี่ไหมเดี๋ยวพี่ส่งให้
อุ้ย
ไปเที่ยว ที่แจ็คก็ซื้อให้
ดูตัวปลานะคะ
ฉันเอา ไปถ่ายตรงนั้นน่ะ เย็นนะได้เดี๋ยวพี่จะพานายไปเล่นสไลเดอร์แป๊บนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรเท
เออเทไปเลยไปลูกไป
ลื่น
ได้
เดี๋ยวลื่น
สไลด์
เออเดี๋ยวมันลื่นมันเป็นเมือก หมดยัง
อ๋อเหลือเดียว
โยนไปตรงคุณยาย
ฉันจะใส่ยีด ฉันจะโยนไกลๆ เฮ้ย
เออ
มายืนกับแม่ก่อนเลยจะได้ไปเล่นสไลเดอร์ ทำไมคนอยู่ใกล้ๆมันต้องค้างไว้ก่อนเพราะมันจับเวลา
จับเวลา
จับความมืดอะยืนดี
ยืนเฉย
มองมองเอายืนดีๆมองกล้อง เดี๋ยวไว้ก่อน
ๆวิ่งเลยตันวับเลย <laughs> เลยตันสะดุ้งแล้ววับเลย
<laughs>
อะไรวะดังป่า
ใช่มันเป็นโหมดกลางคืนมันจะปรับได้ โคตรสว่าง
เหรอ
ถ่ายหลาน
หมดกลางคืนน่ะเหรอ อุ้มไหม
ถ่ายกับ
ปลาเยอะโอ้
แม่เดี๋ยวแม่มาให้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนตัน
ยังไงขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ได้อยู่โอ้ยรูปดีอยู่นี่หันไปทางนู้นนะไม่หันเธอหันหลังไป หันหลังไป
ปลาเยอะมากเลย
หันมา
เห็นสะพานเหรอ
ไม่เห็น